มันโดยเฉพาะมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ เราหนักไปนิดหนึ่งก็คงไม่เป็นไรนะครับ เพื่อปรับสภาพดินในส่วนตรงนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ
อ๋อช่วยแนะนำขั้นตอนที่เริ่มใช้เลยค่ะถ้าเราใส่ล้วนๆเนี่ยปกติสภาพดินเสื่อมโทรมนี่ปีนี้ใส่ หน้าแปลงนี้นะคะใส่กี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
สองครั้งครับ
สองอ๋อ
ใส่สองครั้ง ถ้าจะให้ดีอ่ะนะครับ ครั้งแรกเนี่ยควรจะใส่เป็นปุ๋ยรองพื้นซะนะครับใส่เป็นปุ๋ยรองพื้น
ค่ะ
ยิ่งนาที่เรามีการควบคุมน้ำได้สะดวกเนี่ย มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นระยะเวลาก่อนที่ข้าวจะออกรวงประมาณสัก30 วัน
ค่ะ
ก็ใส่อีกครั้งหนึ่ง
อื
มันก็จะได้
ม
มันจะได้ผลอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ค่ะ เราดูข้าวนะคะเสมอกันสวยงามมากค่ะ พลังช้างเขาแก้วดีที่สุด คะแนนนี่สรุปจะให้กี่คะแนนคะถ้าเต็มร้อย
90ขึ้นนะครับ
90ขึ้น
ครับให้ 90ขึ้น
ค่ะ ยังไงขอคำยืนยันช้างเขาแก้วอีกครั้งค่ะ
ครับผม แนะนำให้ใช้ครับช้างเขาแก้วเป็นปุ๋ยที่ปรับสภาพดินนะครับ มันเป็นอินทรีย์ชีวภาพ มันจะลดการใช้สารเคมีเรื่องปุ๋ยเคมีเรื่องสารเคมีได้เยอะครับโดยเฉพาะเรื่อง ปีนี้ทำนาปีนี้ถือว่าโชคดีครับไม่ได้มีการไม่ได้มีแมลงรบกวนแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาปราบศัตรูพืชแม้แต่อย่างใดครับ ตลอดนะครับ